กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า เรามาสรุปฮานอยกันก่อนนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะคะ เรามาสรุปของเมื่อวานกันก่อนนะจ๊ะ แนวทางฮานอยนะคะ แนวทางเข้านอยพิเศษนะคะ 54 มานะคะ มาตัวกลับนะคะ และตัวเน้นด้วยนะคะ ก็ไปกลับได้สบายอยู่นะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่าง 74 นะคะ แอดมินก็เจาะไม่ถึง 47 นะคะ พี่น้องก็หลุดไปนะจ๊ะ ส่วนนอยปกตินะคะ 98 แอดมินก็ได้แค่ 88 89 83 ดูพี่น้อง 89 ไม่เอานะคะ ก็หลุดไปนะคะ ไม่งั้นก็มาตัวกลับนะคะ ส่วนนอยปกติล่าง 20 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งมานะคะ 2 นอย VIP นะคะ 06 นะคะ ก็หลุดไปนะจ๊ะ ตัววิ่งมานะคะ 0 ส่วน ล่างนะคะ 79 นะคะ แอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะ เพราะว่าเอาตัวกันชุดกันก็จะมี 76 73 พี่น้อง 57 79 ไม่เอาหลุดนะคะ ตัววิ่งมา 9 นะคะ พี่น้องจ๋า สรุปก็คือเข้ามา1น้อยนะคะ มาตัวกลับนะคะ พี่น้อง 5445 นะคะ ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ไม่หลุดหมดนะคะ พี่น้อง ว่าวหลายยายห่างเนาะพี่น้องจ๋าเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะจ๊ะ วันที่ 29 เดือน 7 ปี 64 นะคะ แนวทางฮานอย สูตร จริงใจนะคะ 100% นะจ๊ะ วันนี้แอดมินให้เด่นไปที่ 8 กับ 2 นะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 6 4 8 0นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ เรามาเจาะ8กันนะคะก็จะมี 80 84 81นะคะส่วนเด่น2ก็จะมี 20 23 29นะคะส่วนชุดกัน ก็จะมี 88 55 31 60นะคะพี่น้องจ๋า ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะมี 80เอาใช้ปากกาสีน้ำเงินแล้วไปหมดแล้วสมองไม่เป็นไรพี่น้อง 80 81 29แล้วก็จะเป็น 55นะคะแล้วก็จะเป็น 31นะคะตัวชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะเดี๋ยวจะซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะพี่น้องจ๋า จะได้เห็นชัดๆไปเลยนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้าอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า